มาดูอีกประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงค่ำของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะทาง Jellyfish Entertainment นะคะซึ่งเป็นต้นสังกัดของวง VERIVERY ค่ะได้ประกาศว่าในระหว่างการโปรโมทอัลบั้มชุดใหม่ของวงสุขภาพจิตของมินชานนั้นมีอาการย่ำแย่จนอยู่ในขั้นที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงค่ะโดยมินชานนะคะมีอาการของโรควิตกกังวลซึ่งเป็นโรคที่ศิลปินเกาหลีนั้นเป็นกันหลายคนส่งผลในทางค่ายตัดสินใจที่จะให้มินชานพักการทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกวง VERIVERY ไปก่อนค่ะทางค่ายนะคะได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่ามินชานได้ไปพบจิตแพทย์ที่สถาบันทางการแพทย์แห่งหนึ่งและได้รับการรักษาตัวแล้วส่วนสิ่งที่มินชานต้องการมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็คือพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจค่ะส่วนเรื่องของระยะเวลาในการพักการทำกิจกรรมของมินชานนั้นนะคะทางต้นสังกัดเนี่ยยังบอกไม่ได้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่เพราะต้องให้สุขภาพจิตของเขาเนี่ยดีพอที่จะกลับมาทำกิจกรรมได้เนื่องจากสุขภาพของศิลปินในสังกัดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
โดยทางต้นสังกัดนะครับขอให้แฟนๆเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและทางค่ายก็จะอัปเดตในเรื่องสุขภาพและการรักษาของมินชานให้แฟนๆได้ทราบอยู่เป็นระยะระยะครับซึ่งก็ขอให้แฟนๆได้ส่งกำลังใจมาให้กับมินชานด้วยส่วนการพักการทำกิจกรรมของมินชานนะครับจะทำให้เขาไม่สามารถร่วมโปรโมท Face Us ซึ่งเป็นมินิอัลบั้มชุดที่ 5 ของวง VERIVERY ได้ครับ